สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานของเครื่องให้ออกซิเจนแรงดันสูงนะคะ หรือว่าที่เรียกกันว่าเครื่อง High Flow ค่ะ โดยยี่ห้อที่จะมาแนะนำวันนี้นะคะ เป็นยี่ห้อของ Micomme ค่ะ รุ่น OH-60A ค่ะ เรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ประกอบการใช้งานนะคะ ก็จะมีในส่วนของหม้อต้มให้ความชื้นนะคะ ที่มาพร้อมกับสายเติมน้ำกลั่นทางการแพทย์ค่ะ ข้อต่อของหม้อต้มให้ความชื้นค่ะ ท่ออากาศให้ความร้อนค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสายให้ออกซิเจนแรงดันสูงแบบเสียบจมูกค่ะ ค่ะในส่วนของวิธีการใช้งานของตัวเครื่องนะคะ ขั้นตอนแรกให้เติมน้ำกลั่นทางการแพทย์ลงในหม้อต้มทำความชื้นค่ะ โดยดูระดับน้ำนะคะ ไม่ให้เกินขีดเส้นแม็กตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้นำข้อต่อตัวนี้นะคะ ต่อเข้ากับหม้อต้มได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็สไลด์ตัวหม้อต้มเข้าสู่ตัวเครื่องค่ะ ขณะสไลด์นะคะ ให้ระวังพินด้านหลังหักนะคะ ถ้าเกิดว่าพินหักเนี่ยตัวเครื่องจะไม่สามารถใช้งานได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของสายเติมน้ำกลั่นนะคะ ด้านนี้นะคะ ให้เสียบเข้ากับถุงน้ำกลั่นค่ะ ในขั้นตอนต่อมานะคะ ให้นำท่ออากาศให้ความร้อนนะคะ เสียบเข้ากับตัวข้อต่อของหม้อต้มนะคะ สังเกตเฉพาะด้านที่มีพินเท่านั้นนะคะ ที่ใช้สำหรับต่อค่ะ โดยต่อในลักษณะนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ และในส่วนของอีกด้านหนึ่งของตัวท่อนะคะ ให้ต่อเข้ากับสายให้ออกซิเจนแรงดันสูงแบบเสียบจมูกค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ในส่วนของการต่ออุปกรณ์การใช้งานค่ะ สำหรับผู้ใช้งานนะคะ ที่ต้องการต่อกับเครื่องออกซิเจนหรือว่าถังออกซิเจนจากภายนอกนะคะ ให้นำสายออกซิเจน tube ต่อเข้าสู่ช่องออกซิเจน inlet ตรงนี้ค่ะ สำหรับอีกด้านหนึ่งของสายนะคะ ให้ต่อเข้ากับเครื่องผลิตออกซิเจนหรือว่าถังออกซิเจนได้เลยค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ ก็จะแสดงทั้งหมด 3 ค่าด้วยกันค่ะ ก็จะเป็นค่าอุณหภูมิ ค่าอัตราการไหลออกซิเจนนะคะ แล้วก็ค่าความเข้มข้นของออกซิเจนค่ะ ในการปรับนะคะ จะสามารถปรับได้ทั้งอุณหภูมิ แล้วก็อัตราการไหลของออกซิเจนนะคะ โดยอุณหภูมินะคะ สามารถปรับได้ตรงที่สามารถเลื่อนตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปค่ะ อุณหภูมิจะสามารถเลือกได้ 3 แบบนะคะ ก็จะเป็น 37 องศา 34 องศา แล้วก็ 31 องศาค่ะ กดย้ำนะคะ เพื่อเป็นการตกลงค่ะ แล้วก็การปรับอัตราการไหลออกซิเจนนะคะ ก็เลือกมาที่ flow ค่ะ แล้วก็กดนะคะ โดยโหมดนี้นะคะ จะปรับได้ตั้งแต่ 10 ลิตรต่อนาทีนะคะ จนถึง 60 ลิตรต่อนาทีค่ะ ในส่วนของเมนูรีวิวนะคะ จะเป็นการดูประวัติการใช้งานย้อนหลังค่ะ ซึ่งจะสามารถบอกค่าอุณหภูมิและความชื้น อัตราการไหลออกซิเจน และความเข้มข้นของออกซิเจนได้ค่ะ โดยสามารถเลือกได้แบบ 1 วัน 3 วัน แล้วก็ 7 วันค่ะ ในส่วนของการใช้งานโหมดเด็กนะคะ สามารถทำได้ด้วยการกดปุ่มเปิดปิดเสียงกับปุ่มนี้พร้อมกันค่ะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของเด็กขึ้นนะคะ แสดงว่าเข้าสู่โหมดเด็กแล้วค่ะ ในโหมดเด็กนะคะจะสามารถปรับได้แค่อัตราการไหลออกซิเจนนะคะ ซึ่งจะปรับได้ตั้งแต่ 2 ลิตรต่อนาทีค่ะ จนถึง 25 ลิตรต่อนาทีค่ะ และไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้นะคะ ซึ่งอุณหภูมิจะคงที่อยู่ที่ 34 องศาค่ะ และถ้าหากต้องการออกจากโหมดเด็กนะคะ ให้กดปุ่มเดิมเลยค่ะ ก็คือปุ่มปิดเปิดเสียง แล้วก็ปุ่มนี้พร้อมกันค่ะ หลังจากที่ตั้งค่าต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถเปิดใช้งานเครื่องได้เลยค่ะ โดยกดปุ่มนี้นะคะ ค้างไว้ประมาณ 3 วิค่ะ เครื่องก็จะทำงานค่ะ ในส่วนของวิธีการดูแลรักษาเครื่องนะคะ ตัวนี้จะมีฟิลเตอร์อยู่ด้านหลังค่ะ สามารถทำการเปลี่ยนได้นะคะ โดยการเปิดตัวนี้จากทางด้านหลังค่ะ แล้วก็ปลดตัวล็อกฟิลเตอร์ค่ะ ฟิลเตอร์ตัวนี้นะคะจะสามารถเปลี่ยนได้ค่ะ โดยจะแนะนำให้เปลี่ยนทุกๆ 3 เดือนค่ะ